สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้กับ BMW German Auto ค่ะ โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ และก็สุดพิเศษนะคะ รอคุณอยู่แน่นอนสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ Pop Up Store ที่ BMW German Auto นะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าเมกาบางนานั่นเองนะคะ ในขณะที่ทุกคนกำลังรับชมกันอยู่ตอนนี้ค่ะ เรา on air กันอยู่ในช่วงวันหยุดยาวติดกันถึง 5 วันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าที่ไหนปิดให้บริการแต่ทางเราไม่ปิดให้บริการอย่างแน่นอน ยังคงให้บริการกับทุกๆท่านนะคะ ที่อยากจะเข้ามารับชมยนต์โฉมรถสวยๆของพวกเรากันที่นี่นะคะ แต่ว่าจะมีอะไรที่เป็นทีเด็ดบ้างนั้น เดี๋ยวไปถามท่านนี้ดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแนนสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนันทวัฒน์หอสกุลไทยนะครับ จาก German Auto
ค่ะ
วันนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะต้องอยากรู้ว่าเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ใช่เลยค่ะ
เพียงลูกค้านะครับจองและออกรถภายในงานนี้นะครับภายในเดือนกรกฎาคมลุ้นรับตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพมัลดีฟ
ค่ะ ว้าว
จากสายการบิน BANGKOK AIRWAYS อีกด้วยนะครับ และที่สำคัญเรายังมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย
ใช่แล้วค่ะ
0% เงินดาวน์ 0% ประกันภัยชั้น 1 สูงสุดอีก 2 ปี รวมถึง BSI 10 ปีให้อีกด้วย
โอ้โฮ
แต่จะมีรุ่นไหนบ้าง
ว้าวมาก นะ
ต้องไปลองดูกันนะครับ
ใช่เลยนะคะ แต่ว่าพลาดไม่ได้เลยค่ะ ไหนๆเราก็ยืนอยู่ด้านข้างคันนี้แล้วค่ะพี่นัน
ครับ
แล้วก็สวยเด่นตระหง่านมาก คันนี้คือรุ่นอะไรคะพี่นันขา
รุ่นนี้นะครับเป็น BMW 220i Gran Coupe M Sport ครับ ผมเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านชอบสีนี้
ค่ะ
และกำลังหาสีนี้อยู่ว่า
แน่นอน
dealer ไหนหรือ BM ประเทศไทยจะมีรถส่งมอบหรือไม่
โอ้โฮ แต่
ที่นี่เรามีรถพร้อมส่งมอบนะครับ
โอ้โฮ
มาที่เราได้เลยครับคุณแนน
นะคะ ไม่ใช่เพียงคันนี้เท่านั้น
ครับ
ที่ใครไม่มีแต่เรามีแต่ว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ Pop Up Store ค่ะพี่นันขาด้านในของเรานะคะเรามีรถมากมายหลากหลายรุ่น
ครับ
รอทุกท่านกันอยู่นะคะ แล้วก็เน้นย้ำกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่กำลังฟังเรากันอยู่แบบนี้แล้วเนี่ยกำลังตัดสินใจที่จะจองหรือไม่จองดี อยากจะบอกว่าให้จองในเดือนนี้กันเถอะ เพราะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับนะคะเป็นตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะกรุงเทพมัลดีฟโดยสายการบิน
ใช่ครับ
BANGKOK AIRWAYS นั่นเอง ยังไงแล้วเนี่ยถ้าทุกท่านได้มีโอกาสมาช้อปปิ้งนะคะมาทานข้าวกันที่นี่ค่ะ มาแวะกันได้นะคะที่ Pop Up Store BMW German Auto ที่ห้างสรรพสินค้า นะคะเมกาบางนาแห่งนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งอยู่ฝั่งด้านหน้าอีเกียนั่นเองนะคะ เข้ามาปรึกษาที่ปรึกษาการขายของเรากันได้เลยค่ะ แต่วันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเราแนะนำกันไป 1 รุ่นเท่านั้นจะมีรุ่นอะไรกันอีกในวันพรุ่งนี้ตามติดกันได้เลยว่าเขามีแคมเปญอะไรรออยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราสองคนนะคะน้องแนนและก็พี่นันหมดเวลาลงแล้วนะคะ คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ